ความเห็นนี้โดนใจชาวเน็ตทั้งประเทศหลังเวียร์-วิกกี้ขึ้นแท่นพ่อและแม่ จากประเด็นที่วงการบันเทิงและแฟนคลับทั้งประเทศฮือฮาและแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ อย่างพระเอกหนุ่มสุดฮอตเวียร์-ศุกลวัฒน์ คณารศและภรรยานอกวงการวิกกี้ โดยทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา ต่อมาเมื่อวันแม่ที่ผ่านมา 12 สิงหาคม วิกกี้และเวียร์ก็ได้โพสต์แจ้งข่าวดีว่าวิกกี้ท้องลูกคนแรกแล้ว ท่ามกลางหลายคนแสดงความยินดี ก็มีบางส่วนที่คอมเมนต์แซะท้องก่อนแต่ง บางก็บอกเดาถูกเดาแม่นว่าต้องท้องก่อนแต่งต่างๆนานา ซึ่งมีคอมเมนต์ชาวเน็ตรายหนึ่งที่ถูกใจหลายคนแสดงความคิดเห็นไว้ว่าจะทายแม่นไม่แม่น เขาจะแต่งแล้วท้องหรือท้องแล้วแต่งก็ชีวิตของเขา เขามีความสุข พวกที่ว่าเขาเนี่ยมีความสุขแบบเขายังมารยาทไม่มี ไม่ควรเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในสังคมนะ เรื่องยินดีควรยินดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ